KOOHOO Podcast ฟังเมื่อไหร่ก็ได้เรื่อง What the fact?
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่ WTF episode ที่ 69 แล้วอยู่กับน้ำหวานและนายบอสค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้นะคะมีคำถามอีกแล้ว
ดีใจมาก
คือถ้าเกิดเราเป็นคนเปิดรายการเนี่ย ก็จะรู้เลยใช่ไหม ว่าเนื้อเรื่องของ episode นี้มันมาจากเรา
ดีมาก เพราะน้ำหวานไม่ได้คิดหัวข้อมานานมากแล้วครับผม นะฮะ
แต่ว่าหัวข้อเนี้ยจริงๆก็ไม่ได้มาจากตัวเราเองนะ
มาจากใคร
มาจากคุณนี่แหละ เพราะว่าเราเห็นไง
โอเค
เราเห็นวันนั้นน่ะ
อ่า
มีการแบบอัดเสียงนี่แหละ พอดแคสต์อยู่ช่องหนึ่ง
อ่า
แล้วก็พออัดเสร็จปิดโปรแกรมจบทุกอย่าง อยู่ดีๆค่ะ ขณะที่กำลังเขาเรียกว่าอะไร export ไฟล์อยู่ใช่ป่ะ
อ่า
ก็ปรากฏหน้าจอเพื่อนรักของเราสำหรับคนใช้ Windows Blue Screen of Death ค่ะ
BSoD
ใช่เราก็เลยสงสัยว่าปัจจุบันแล้วอ่ะมันมาถึงยุคนี้สมัยนี้สมัยที่เป็น Windows 10 แล้วใช่ป่ะ
อืม
มันยังมีอีกเหรอว่าไอ้เจ้า Blue Screen เนี่ยมันมีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรทุกวันนี้มันก็ยังไม่หายไป
มีดิ มีดิ อ่ะ คุณว่าโลกเราปัจจุบันเนี่ย โลกทั้งโลกเลยนะ
โลกทั้งใบ
โลกทั้งใบเนี้ย ให้เธอคนเดียวเนี่ย ทันสมัยไหม
เก่ามาก
วิวัฒนาการก้าวกระโดดไหม
ก็ใช่
มันยังมีเชื้อโรคไหม
ก็ยังมี
ทุกวันเนี้ยโควิด -19 หาวัคซีนได้ยัง
ยัง
โรคเกิดขึ้นทุกวันไหม
ก็เกิด
เหมือนกันอะ
มีผู้ติดเชื้อทุกวัน
เหมือนกันอะ
ในไทยไม่มีผู้ติดเชื้อเลย
แต่ห้ามชุมนุม
แต่ห้ามชุมนุม
เราจะคุยเรื่องนี้ไหม
ไม่ย้อนแย้งเกินไป
โอเค อย่างที่บอกครับ โลกเนี้ยสิ่งหนึ่งที่มันแน่นอนที่สุดพอๆกับพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกแล้วตกทางทิศตะวันตกก็คือ nothing perfect
ไม่คำถามของเราคือ เราไม่ได้หมายความว่า Windows ไม่มีสิทธิ์ที่จะยังแคร็กอยู่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน Windows ก็ยังแคร็กสม่ำเสมอของมัน
แคร็กนี่คืออะไรใช้เถื่อน
ไม่ใช่หมายถึงว่ายังใช้งานแล้วเกิดปัญหาขึ้นระหว่างการใช้งานจนต้องปิดตัวเองไป
อ่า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  อ่าอ่า
เนื่องจากอะไรก็ตามแล้วแต่
อ่าอ่าอ่า
เราคิดว่ามันน่าจะมีวิธีการแจ้งวิธีการแสดงว่ามันมีปัญหาที่เปลี่ยนรูปแบบไป
มีเขาเปลี่ยนแล้วไง
เราไม่คิดว่ามันจะยังเป็นเหมือนเดิม
ไม่เหมือนคือ
ขึ้นหน้าจอสีฟ้าเหมือนเดิม
พื้นสีฟ้าแต่ว่าเทคซิ่ง
เทคเปลี่ยนเนาะ
ทุกอย่างไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิม
อ๋อหน้าตามีหน้าเศร้าแถมขึ้นมาด้วยจ้ะ
ใช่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 คือจริงๆมันก็เป็นคำถามที่หลายคนถามนะว่าเอ้ยทุกวันนี้ Windows ยังมีปัญหาเหรอคือไม่มีใครตอบได้ครับ เพราะว่าคุณลองคิดนะ มันคือเรื่องของ fragmentation เลย เพราะว่าคุณลองคิดอ่ะ คน 100 คนใช้คอมพิวเตอร์ Windows 100 เครื่อง ฮาร์ดแวร์ที่เขาลงไป 100 รูปแบบ ซอฟต์แวร์ที่เขาติดตั้งไปที่ไม่ใช่ Windows 100 รูปแบบ
วิธีการใช้งานของแต่ละคนอีก 100รูปแบบ
ใช่ เพราะนั่นหมายความว่ามันก็ต้องมีโอกาสอยู่แล้ว ถ้าถามผมนะปัจจุบันในฐานะที่ใช้ Windows มาตั้งแต่สมัย 3.11 โหเหี้ยแก่ไหม ก็
คือไม่อยากบอกเลยว่า เมื่อก่อนเราก็ลง DOS ด้วยดิสหกแผ่น
ใช่แล้วก็ลง DOS นะใช่ แต่คือเราใช้มัน Windows แต่นู้นมาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าถามนะปัจจุบันผมก็ต้องยอมรับว่าจริงๆผมให้ Windows 10 อ่ะ หลายคนอาจจะยังให้เครดิตกับ Windows 98 หรือ Windows XP แต่ละหมายความว่าถือว่าเป็น
ฮะ
Windows ที่ดีอ่ะ เข้าใจป่ะ
อ๋อที่มีอายุการใช้งานยาวนานและดี
อายุการใช้งานยาวนาน
ยังไม่พูดถึงอ่า
มันคนละเรื่องกับดีนะ
อ่า
แต่โอเค ด้วยความที่เพราะมันยอดนิยมอะไรก็ได้ แต่ว่าสำหรับผมให้ว่า Windows 10 ปัจจุบันนี่แหละเป็น Windows ที่ค่อนข้างจะแบบ perfect มาก ๆ ตัวหนึ่งหมายความว่าน่าจะเป็น Windows ที่ดีที่สุดสำหรับผมนะ เวลานี้ให้เป็น Windows ที่ดีที่สุดนะตั้งแต่ผมเคยใช้ Windows มา คือไม่แค่เรื่องฟีเจอร์หรือฟังก์ชันนะ แต่หมายถึงว่าเรื่องของเสถียรภาพด้วยนะครับ ผมก็ไม่รู้เกี่ยวไหมแต่เราใช้ Windows แท้แล้วอะพอใช้ Windows แท้มันเวลาไปทำอะไรมันก็ดูโอเคสบายใจอะไรประมาณเนี้ย
อืม
มันก็ไม่รู้สิ แต่ว่าสำหรับผมมันก็โอเค อย่าง Windows 10 ตอนนี้หลายคนก็มีแบบอัปเดตเป็น build ล่าสุดที่เป็นเลขเวอร์ชัน2004 อย่างเงี้ย หลายคนก็บ่นว่าแบบไม่เห็นเสถียรเลยแต่ผมเนี่ยไม่ hang เลย คือมีวันนั้นอะซึ่งจริงสาเหตุมันก็ค่อนข้างชัดเจนนะวันนั้นอะวันนั้นก็ดูโค้ดแล้วดูอะไรแล้วเป็นที่ตัวโปรแกรม <laughs> ก็คือซูมวันนั้นปัญหาอยู่ที่ซูม วันนั้นซูมนะครับ ก็เล่นอัดคลิปเสียงยาวสัก3 ชั่วโมงสักขนาดนั้น ก็ต้องมีบ้างเข้าใจได้ มันก็เป็นเหตุสุดวิสัยประมาณหนึ่ง
อื
แต่
มแปลว่าก็ยังคงมีอยู่
มี
แล้วก็ยังแสดงค่าโค้ดว่าเกิด error อะไรขึ้น
มันไม่ค่อยมีโค้ดเหมือนสมัยก่อนละ เมื่อก่อนมันจะเป็น
อืม
0x 00 อะไรว่าไปใช่ไหมแต่ปัจจุบันมันจะขึ้นเป็นแบบ error เนี้ยมันจะฟ้องว่า error เนี้ยคืออะไรหมายความว่าก็คือ error นี้เป็นไฟล์ตัวไหน
อ๋อ
และเป็นโค้ดอะไรเป็น IRQ
พูดภาษา มนุษย์มากขึ้น
less or นู่นนี่นั่น ใช่ ก็จะสามารถหาต้นเหตุได้ง่ายกว่าสมัยก่อน
อื
ยังหาต้นเหตุได้ง่ายสมัยก่อน
ม
แต่ถามว่าอ่ะถ้าถามอย่างเงี้ย วิธีแจ้ง error แบบ Windows
อืม
ผมว่าดีกว่า Mac ไหม Mac ค้างไปเลยนะ <laughs> Mac ไม่หืออือเลยนะ คือ Mac มีจอฟ้ารู้ใช่ไหม แต่ว่าฟ้าของ Mac เนี่ย ไม่แจ้งอะ jingle bell อะไรเลยนะ คือกูฟ้า แล้วกูก็ดับ แล้วกูก็ reboot
ไม่ไม่กูฟ้าแล้วก็กูก็ตายไปเลย
<laughs> คืออ่ะอย่างไหนดีกว่ากันอ่ะ
เออก็แจ้งสาเหตุก็ดีนะว่า
บอกก็ดีถึงแม้มันจะบอกเป็นภาษาที่แบบ
เออ
ไม่ใช่ภาษามนุษย์ทั่วไปแต่อย่างน้อย ถ้ามีคนพอจะเข้าใจ มันก็ยังพอไปหาสาเหตุได้บ้าง
อืม
แต่ของ Mac เนี่ย ไม่กูไม่บอกกู error ละ rest in peace ปลุกกูสิ
See you again
<laughs> แบบไหนดีกว่ากันอะถ้าถาม
แต่แม็กมันพอ restart มามันก็ใช้งานได้นะ
แล้ว Windows ผมก็ restart ก็ใช้งานได้เมื่อวานก็ restart ก็ใช้งานได้
เออก็จริงเนาะ
ต่างกันตรงไหน
ก็ได้
อย่างน้อยผมยังรู้อ๋อปัญหาเกิดจากอะไร
ก็ได้
ใช่ป่ะ
อ่า
ใช่ป่ะ
แม็กก็ไม่ต้องรู้ไงมันแก้ให้แล้ว
รู้ได้ไงว่าแก้
สุกไว้ใต้พรม
รู้ได้ไงว่าแก้
อื
รู้ได้ไงว่าแก้
มอืม
คือทุกวันเนี้ยเดี๋ยวมันจะกลายเป็น EP แบบ Windows Mac
Mac vs Windows
ใช่ป่าวะแต่ผมอะด้วยความที่สมัยทำงานอะผมทำงานกับ Mac เพราะว่าโอเคเลือกให้ออฟฟิศลง
อ่า
Mac ทั้งระบบ
อืม
เหตุผลง่ายๆเลย
คือขี้เกียจ
ไม่ใช่มันตัดเรื่องของลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์ไปได้เยอะ
อ๋อ อ๋อ
ไม่ต้องไปดิวคือสมัยนั้นน่ะเป็นสมัยที่ BSA เข้มข้นก็คือหน่วยงานที่ตรวจลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์เข้มข้นคือขนาดผมเข้าใจว่าเขามี list เลยแหละว่าบริษัทไหนมีการซื้อสินค้าคู่ค้ากับอะไรเงี้ยแล้วมันเหมือนกับว่าในยุคนั้นน่ะจะมีการบอกปากต่อปากกันว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าลง Mac ทั้งระบบอ่ะ BSA นี่แทบจะตัดออกจากสารระบบที่เขาจะมาตรวจเลยนะเว้ยคือเขาจะไปตรวจฝั่ง Windows ก่อนของ Mac เนี่ยใช้คำว่าแบบแทบจะไม่มาก็สบายดีนี่หว่า
อืม
ตอนนั้นก็จะมีปัญหาอยู่แค่2ซอฟต์แวร์ก็คือปัญหาทางซอฟต์แวร์บัญชีสมัยก่อนอันนี้คำว่าสมัยก่อนเนี่ยต้องเข้าใจก่อนนะคือย้อนไปราวๆประมาณ20กว่าปีที่แล้วเลยนะ
อืม
20กว่าปีที่แล้วเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าซอฟต์แวร์บัญชีที่เราเห็นกันทุกวันนี้มันไม่ได้ถูกแล้วก็ไม่ได้ใช้มีหลากหลายเหมือนปัจจุบันสมัยก่อนถ้าใครทันก็คงรู้แหละต้องไปจ้างพวกที่เป็นโปรแกรมเมอร์ส่วนใหญ่ก็เป็นอาจารย์ตามมหาวิทยาลัยดังๆอะไรเงี้ยเขียนซอฟต์แวร์ขึ้นมา
อืม ใช่ใช่ใช่
ซึ่งก็เป็นอย่างนั้นก็เลยแบบไปถามเขาว่าไอเนี้ยมันใช้กับ Mac ได้ไหมเขาบอกโอ้ยเขาสามารถทำให้ใช้กับ Mac ได้นะก็จ่ายตังค์เพิ่มอีกหน่อยนึงเดี๋ยวเขาทำให้อะไรเงี้ยแล้วก็ไปคุยกับนายก็เอ้ยโอเคถ้ามันทำให้ซอฟต์แวร์ทุกอย่างมันดีก็โอเคเพราะว่าเปิดว่าบริษัทที่ทำตอนนั้นอ่ะมันจะมี depart หนึ่งที่มันจะทำงานด้านกราฟิกซึ่งมันก็เหมาะกับการใช้ Mac อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เป็น part ที่อะไรเงี้ยคือเป็น part หาตังค์ของบริษัทด้วยอะไรเงี้ยเพราะต้องทำพวกแบบกราฟิกนู่นนี่นั่นทำเรื่องของสีอะไรเงี้ยก็เลยลง Mac ทั้งระบบก็เลยเพราะนั้นก็ค่อนข้างคุ้นเคยกับ Mac อยู่ประมาณนึงในแง่การทำงานแต่ว่าด้วยความที่คลุกคลีอันนั้นแหละมันก็เลยทำให้ว่าโดยส่วนตัวเลือกใช้ Windows เพราะรู้สึกว่า Mac มันคิดแทนเราแล้วมันเบ็ดเสร็จเกินไปหน่อยมันไม่ยืดหยุ่นอ่ะมันไม่ยืดหยุ่นพออะไรประมาณนี้สำหรับเรานะแต่ว่าในแล้วแต่คนแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันค้านหัวมาตลอดแล้วทุกคนก็แบบเวลาทุกคนพูดแล้วผมจะหงุดหงิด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 คือ Mac ปลอดภัยกว่า Windows Mac เสถียรกว่า Windows อยากจะแบบ เอา <laughs> อยากจะเอาอะไรเดีย เอาไอ้ถังขยะอวกาศอันนั้น
ทำไมอ่ะ Mac สมัยนั้นมันไม่เสถียรกว่า Windows เหรอ
ก็ไม่นะคือคุณต้องเข้าใจก่อนส่วนใหญ่คนไปเทียบแบบนี้เพราะคนไปเทียบกับ Windows ย้อนกลับไป 10 20 ใช่สมัยนั้นคือ
Windows เถื่อน อืม
Windows อะไร Windows 95 Windows 98 ซึ่งมันเถื่อน
อืม อืม
100% อ่ะแล้วเถื่อนแบบเถื่อนจัดๆด้วยอ่ะ
อืม อืม
เราพูดถึงถ้าแท้ต่อแท้ดิ
อืมอืมเพราะว่าคุณใช้ Mac คือคุณใช้แท้อยู่แล้ว
ใช่
คุณไม่มีทางที่จะใช้ Mac เถื่อน
มีเถื่อนมี
จริงเหรอ
มี Black สาย dark มี Black สาย dark มีคือแต่เขาต้องเข้าใจว่าคือพอแบบนึกออกไหมกับระบบที่เราใช้งานอ่ะมันคือเวลาเทียบมันต้องเทียบให้แบบใช้คำว่าอะไรวะสมศักดิ์ศรีหรือเท่าเทียม
ในเลเวลเดียวกัน
อ่ะหรือแต่เขาบอกว่า Mac ปลอดภัย Mac ไม่มีไวรัส Mac มีไวรัส Mac มีมาแวร์ทุกวันนี้ก็ยังมี เพียงแต่ว่ามันเป็นความเชื่อที่แบบคือคุณต้องเข้าใจคนทำไวรัสก่อนอ่ะคุณต้องเข้าใจว่าไวรัสคือซอฟต์แวร์ก่อนไวรัสมาแวร์หรือก็ตามมันคือซอฟต์แวร์ประเภทหนึ่งก่อน อ่ะเวลาคุณทำซอฟต์แวร์มาแล้วอยากให้มันโด่งดัง คุณก็ต้องทำกับระบบที่มีผู้ใช้งานเยอะ
เรียกว่าคือสร้างไวรัสขึ้นมาก็ต้องการให้มันเกิด Impact สูงสุด
ใช่
แล้วกลุ่มที่จะทำให้เกิด Impact สูงสุดได้ก็คือกลุ่มที่มีการใช้งานเยอะสุด
ก็คือ Windows
ก็คือ Windows
เพราะ Windows ของผู้ใช้งานคอมพิวเตอร์ทั่วโลกเกิน อ่ะผมตีแบบถ่อมตัวเลยนะ
ทำตัว
ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันยังไงก็เกิน 80% Mac เนี่ยไม่เคยเกิน 10%ด้วยมั้ง นั่นหมายความว่าคือถ้าคุณ
ปัจจุบันก็ยังเป็นเท่านั้น
ซึ่ง
จริงเพิ่งฟัง
เออ
ใครสักคนพูด
เออนั่นแหละ นั่นหมายความว่าแน่นอนถ้าคุณอยากจะแบบให้มันเปรี้ยงก็ต้องไปอย่างนั้นอะไรเงี้ย แล้วมันจะมีพวกงานแข่งที่แบบงานแข่งด้าน security ที่มีการเจาะระบบเจาะเบราว์เซอร์อะไรเงี้ย Safari เนี่ยแหละ ช่องโหว่ยิ่งกว่า IE คุณอีก ผมบอกเลยมึงไม่ต้องเอา Microsoft Edge ปัจจุบันนะ เอา Internet Explorer เนี่ยแหละ เทียบกับ Safari เนี่ย กูไปถามคนที่เป็นพวกแบบทำงานเรื่องที่เจาะเบราว์เซอร์เนี่ย
อ่า
Safari เจาะง่ายกว่า IE อีกพี่น้องเอ้ย แล้วคุณจะบอก Mac ปลอดภัย ผมนี่หัวชนฝาเลย
เดี๋ยวก่อน มันหลุดประเด็นไปแล้วคุณแม่วันนี้เราไม่ได้จะมาคุย
ก็แค่บอกให้ฟัง
Mac vs Windows เรารู้แล้วว่า Windows เนี่ยปลอดภัยมากเออเสถียรมาก
ทีนี้กลับมาผมก็จะคุณอยากถามว่าแล้วตกลง blue screen ส่วนใหญ่มีสาเหตุจากอะไร
สาเหตุก็รู้อยู่แล้วว่ามันเกิดการผิดปกติบางอย่างในการทำงาน
จริง ๆ อ่ะ ทุกครั้งที่เกิด blue screen อ่ะ
Of death ด้วย
Blue screen ของ Windows มันจะบอกอยู่แล้ว มันจะมีอยู่ 2 ส่วนนะปัจจุบันถ้าจะเห็นกันเยอะๆ ถ้าเป็นสมัยก่อนมันจะง่ายๆหน่อยจะมี 0x 0 0 ซึ่งคุณไป search ได้แล้วมันก็จะบอกว่าขอบเขตอยู่ที่อะไร
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ว่าโอเค อันนั้นก็ส่วนหนึ่งปัจจุบันก็ยังมีนะ แต่ว่าปัจจุบันผมว่ามันง่ายขึ้นตรงที่มันแจ้งด้วยว่าไฟล์ที่ error คือไฟล์อะไร
อ่า
ซึ่งบางทีทำให้เรารู้ด้วยว่ามาจากโปรแกรมอะไรหรือมาจากส่วนไหน เช่นอย่างที่เจอวันนั้นอ่ะ ก็ชัดว่ามาจากซูม มาจากตัวซูมเลยที่มีปัญหาที่มันตัว error มา หรือว่าก่อนที่เขาเคยเจอก็คือก่อนที่ผมจะเปลี่ยนมาเป็นสเปคปัจจุบันเนี่ยการ์ดจอตอนนั้นนะมีปัญหาจริง ๆ แล้วมันก็บุจอฟ้าจนกระทั่งแบบแต่ว่ามีช่วงหนึ่งคือมันจอฟ้าคือจอฟ้า Windows มันจะมี 2 แบบ ฟ้าปุ๊บแล้วมันรีตัวเองเลย กับฟ้าแล้วค้างไว้จนกว่าเราจะทำอะไรกับมันนึกออกปะตอนนั้นน่ะมันฟ้าแล้วมันรีตัวเองจนผมไม่สามารถจับได้ว่ามันเกิดจากอะไร จนกระทั่งมีครั้งหนึ่งมันฟ้าแล้วมันค้างนาน พอให้เห็นว่าอ๋อ ไฟล์มันเป็นไฟล์ driver ของ NVIDIA ว่ะที่มันมีปัญหามันเป็น NV อะไรสักอย่าง .sys ก็เลยรู้เฮ้ยแสดงว่าปัญหามาจากตัว
อืม
driver ผมก็ลองเปลี่ยน driver ไม่หายผมก็เลยไปขุดการ์ดจอเก่า
อ๋อ
มาใช้ปรากฏว่ารอดก็แสดงว่าปัญหาอยู่ตัวฮาร์ดแวร์แหละ
อ๋อ เนี่ยพอพูดถึงเรื่องเนี้ยพอพูดว่าแบบว่ามันมีการแจ้งว่าเกิดจาก error หรืออะไรอย่างเงี้ยมันพาให้เราแบบออกนอกเรื่องไปนิดนึงนะคุณบอส
ว่ามา
เมื่อก่อนมันจะมีแบบว่าเวลาเปิดเครื่องขึ้นมาเนี่ยมันจะมีเสียง
ทุกวันนี้ก็มี
ถ้าไม่หมายถึงว่าถ้าเวลาผิดปกติมันจะมีเสียงแบบ
ทุกวันนี้ก็มี
ปี๊ดปี๊ดสามครั้งหรืออะไรเงี้ย
ทุกวันนี้ก็มี
ก็ยังมีอยู่อ๋อ
ยังมีอยู่ยังมีอยู่ยังมีอยู่ ยกเว้นว่าตอนประกอบคอมอ่ะคุณไม่ได้ไปต่อสายลำโพงเข้ากับบอร์ดเท่านั้นเอง
อ๋อ
ถ้าคุณต่อมันก็ดังแต่บางคนไม่ต่อบางคนอยากเงียบ
อ๋อ เราไม่เคยเจอไงเออหรือว่าที่ออฟฟิศ
เพราะที่บ้านไม่เป็น
หรือว่าคอมที่ออฟฟิศมันไม่มี
ไม่รู้อยู่ที่เขาต่อไหมคือถ้าใครเคยประกอบคอมจะรู้ครับตัวเคสอ่ะมันจะมีตัวสายลำโพงเป็นลำโพงตัวหลอกเล็กๆซึ่งตัวลำโพงตัวนั้นต้องต่อเข้าเมนบอร์ดสำหรับตัว
อืม
error เพื่อจะแจ้งด้วย
อ๋อ
ว่าแบบเวลามันมีปัญหามันจะดังจากตัวลำโพงนี้ไอ้เสียงปิ๊บปิ๊บเนี่ยมันก็ดังมาจากตัวลำโพงตัวนั้นนั่นแหละ
อ๋อ ปี๊ดปี๊ดปี๊ดอะไรอย่างเงี้ยมันจะโชว์บอกว่าเออเออ
ปี๊บยาว 3ครั้งหรือปี๊บยาว 1ครั้งแล้วสั้น3ครั้ง
อ๋อตอนนี้ก็ยังมีอยู่
มียังมีอยู่ครับยังมีอยู่ยังมีอยู่
อ๋อ ของบางอย่างมันก็ยังคง character เดิมของมันอยู่อะเนาะ
คือผมว่ามันมีเพราะว่าหนึ่งก็คือในเมื่อบางอย่างมันดีอยู่แล้วมันง่ายอยู่แล้ว
อ่าอ่าอ่า อ่า
คือจะไปทำให้ error แบบแจ้งโค้ดมาเลยผมว่ามันก็ยากเพราะถ้าเกิดมันระบบสุดท้ายถ้าระบบมันบูตไม่ขึ้นจริงๆมันก็ไม่ขึ้นถูกปะ
อืมอืม อืม
คือบาง error หรือบางกรณีแม้กระทั่งเข้าหน้า BIOS คุณยังเข้าไม่ได้เลย
อืม
ซึ่งถ้างั้นมันก็จะไม่โชว์แต่ไอ้ปี๊บปี๊บปี๊บเนี่ยมันชัด
เออ
แต่มันก็จะมีบางกรณีที่มันไม่ปี๊บเช่นเปิดเครื่องปุ๊บติดปิ๊บแล้วก็ดับวูบ
อืม อืม
อันนี้อาจผมไม่เจออันนั้นคือ power เสีย
อืม <laughs> เจอบ่อย
เจอบ่อย อันนี้ยอมรับว่าแบบเป็นเรื่องของไฟบ้านเรื่องของอะไรคนนั้นก็ว่ากันไป
เออตอนนี้ปลอดภัยแล้วเพราะใช้ UPS
ก็ใช่แต่ว่าก็ทำให้มีข้ออ้างในการอัปเกรดได้น้อยลง
<laughs> main idea ของเราคือว่าแล้วคนที่เป็นแบบ user ปกติธรรมดาเนี่ยเวลาเขาใช้งานอยู่แล้วเขาเกิดเจอ blue screen ขึ้นมาในยุคปัจจุบันเนี่ย เขาควรจะทำอะไรบ้าง step การทำของเขาอะเออสำหรับคนที่ไม่ใช่แบบ
โอเค
advanced user แบบคุณบอส
ผมก็ไม่ได้ว่านะผมก็งูปลาปลา user นี่แหละ
เออหงุดหงิดไปหลายวันเลยเนี่ย blue screen ขึ้นมาทีเนี่ย
ไม่เมื่อวานไม่ต้องหงิดแต่อ่ะผมเข้าใจว่าน้ำหวานที่มาตั้ง topic วันนี้
เออ
เพราะว่าผมอ่ะมีเหตุต้องลง Windows ใหม่
เออ
น้ำหวานเลยโยงว่าอาจจะเป็นเพราะ blue screen หรือเปล่า
ไม่จริงๆ topic อันเนี้ยตั้งตั้งแต่วันที่เห็นตั้งแต่วันที่เห็น
อ๋อ ไอ้ที่ต้องลง Windows ใหม่เนี่ยเป็นความซนส่วนตัวซึ่งออกอากาศไม่ได้
blue screen แล้ว เออ เออ
บอกเลยว่าออกอากาศไม่ได้ไม่ดีแต่ว่าโอเคซนเองนี่คือการลง
เออเออ เออ
Windows ครั้งแรกในรอบ3ปี
เออ อ่ะเอาไม่นับรวมถึงการลง Windows ครั้งนี้
โอเค สำหรับ user ทั่วไปถ้าเกิดว่าเกิด blue screen สิ่งแรกที่ควรทำตั้งสติครับ
อืม
ตั้งสติเลยครับ
<laughs> ทุบโต๊ะหนึ่งที ไฟล์ยังไม่ได้ save เลย <laughs> Blue Screen มาทำไมวะอะไรเงี้ย
ก็ตั้งสติอย่างที่สองคือจดครับ
อืม
จดโค้ด
อ๋อ
error มันจะมีเขียน
มันจะค้างนานไหม
นานนาน
อืม
นานพอให้คุณจดอ่ะหรือว่าถ้าเกิดปัจจุบันทุกคนมีมือถืออ่ะ
อืมอืม อ่า
ถ่ายมันซะ
เออใช่เราถ่ายไว้
ถ่ายไว้ดิ ถ่ายไปด้วยเหรอ
<laughs> เออวันนั้นเราถ่ายไว้เดี๋ยวหากันคุณคุยไปกันเต้
เดี๋ยวอ่านเดี๋ยวผมไม่ได้ดู อ๋อเหรอนี่ไง
เออ เราถ่ายไว้เราถ่ายไว้
ล่าสุดที่ error มันคืออันนี้
เออ
มันเขียนมาว่าเนี่ย
เออมันจะมีรูปหน้าเศร้าเสียใจขึ้นมาเป็นอีโมจิ
ใช่ใช่แล้วก็เขียนว่า your device ran into a problem and need to restart Yeah, we are just collecting some error info and then we will restart for you นะ แล้วก็นับไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ อันเนี้ยคือ
คือเวลาเนี่ยมันจะนับ
อันนี้ก็คือแบบว่าเกิดจริงนะ <laughs> เพราะว่าถ่ายมาจริง
ใช่ใช่ใช่ คือมันจะค้างจนกว่าตรง complete อาจจะถึง100พอ100มันจะ reboot ให้เอง
อ๋อ อ่า
คุณมีเวลาพอ
อ่าแล้วไหนอะที่มันบอกโค้ด
นี่ไงข้างล่าง stop code
อ๋อ
อันเนี้ยมันก็บอกอยู่แล้วว่า reference by pointer
อ๋อ
reference by pointer เนี่ย ส่วนใหญ่มีสองส่วนที่เกิดปัญหา
บรรทัดสุดท้ายเลยนะ
ใช่
อืม
reference pointer ส่วนใหญ่มีสองอย่างที่เกิดปัญหา ปัญหาแรกก็คือปัญหาจาก driver การ์ดจอ
อืม
กับปัญหาที่ 2 ปัญหาจากตัวซอฟต์แวร์ที่เหมือนกับเขาเรียกว่าเป็นแบบเหมือน memory error ประมาณนึงอะ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยก็โอเคไม่เป็นไรจัดการเคลียร์ไปละ ซึ่งก็จดโค้ดเนี่ยครับ มันจะโค้ดจะอยู่ข้างล่างสุดเลย stop code แล้วตามด้วยอะไร เอานั้นไป search
อืม
หรือถ้าเกิดว่าดีกว่านี้อีกมันจะบอกไฟล์ที่ error เลย
อืม
ก็จดไปด้วย จดไปแล้วสองอัน
อืม
แล้วก็ search หาซะ
อืม อืม
ก็แก้นั้นแหละครับ
search จากอะไรอ่ะในเมื่อคอมเราเปิดไม่ได้แล้วอ่ะ
Google ดิครับ มือถือคุณมีครับ
อ๋ออ๋ออ๋อถึงมัน
คุณ
restart ขึ้นมาบางทีมันก็อาจจะเปิดได้ถูกปะ
ใช่ใช่หรือต่อให้มันเข้า Windows ไม่ได้เลย คุณก็มี ในกรณีที่เกิดว่าเครื่อง Blue Screen แล้วไม่สามารถกลับเข้า Windows ได้
อ่า
วิธีแรกที่ให้ทำก็คือทำการ Repair Windows
repair Windows
วิธี Repair Windows คือคุณบูตเข้านั่นแหละ แล้วคุณก็กด F8 รัวๆ
อืม
F8 จนหน้าไอ้หน้าโลโก้ Windows ขึ้นอ่ะกด F8 F8 จนกระทั่งมันเข้าหน้าที่เป็นหน้าเขาเรียก
อืม ติดตั้ง Windows
หน้า Safe Mode
อ๋อ
คุณก็เข้าไป Safe Mode Safe Mode สูงสุดอ่ะ
อืม
Safe Mode ที่แบบ no network อ่ะ
โอ้โหไม่ได้ยินคำว่า safe mode บน Windows มานานมากเลย
เข้า Safe Mode ไป Safe Mode แล้วก็ลองอันเนี้ยก็พยายามใช้สตินึกว่าก่อนอันเนี้ยเราลงโปรแกรมอะไรหรือติดตั้ง
เออ
driver ตัวไหนไปถอนมันออก
อ๋อ
ถอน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 แล้วก็ลองบูต
ก่อนที่จะเกิดปัญหา
ใช่แล้วก็ลองบูตกลับไปดู
อืม
อันนั้นคือหลักปกติที่นิยมทำกันนะครับหรือวิธีง่ายกว่านั้นที่หลายคนทำก็คือใส่ตัว boot Windows ไปเลยจะเป็น CD จะเป็น flash drive อะไรก็ตามที่คุณใช้นั่นแหละ เสร็จแล้วเข้าไปหน้าเหมือนติดตั้งแต่ว่าแทนผู้ติดตั้งคุณเลือก Repair ก็จะช่วยได้ แต่ถ้าเกิดทำทั้งสองอย่างนี้ไม่ได้ผล แน่นอนฮะ Clean Install เท่านั้นฮะเหมือนที่ผมทำนั่นแหละฮะ
ยก อ๋อ แปลว่าในแต่ละบ้านเนี่ยควรจะมีไอตัว Set up Windows ไม่ว่าจะเป็นดิสหรือว่าทำใดอยู่
ดีดิใช่ต้องมีต้องมี
อืม
ควรมีควรมีควรมีฮะ
บางคนมาถึงตอนนี้แล้วอาจจะบอก ยังไงฟะที่ร้านเขาลงให้อ่ะ
อ่ะก็ช่วยไม่ได้ อันนั้นคือสำหรับผมอะผมว่าปัจจุบันการลง Windows มันง่ายมากแล้วอะ
อืมอืมใช่มันเป็น next step ที่ง่ายมากๆอ่ะเออ
ง่ายมากๆแล้ว แล้วก็ Microsoft เองก็เปิดให้ดาวน์โหลดฟรี
อืม อืม
สำหรับตัวติดตั้งอยู่แล้วทำเป็นแฟลชไดรฟ์ก็ได้ ซึ่งผมแนะนำให้เป็นแฟลชไดรฟ์ด้วยเพราะมันเร็วกว่า CD เยอะมาก
เพราะว่าบางบ้านตอนนี้ไม่มีไดรฟ์ซีดีแล้วด้วยซ้ำอืม
ๆใช่ประกอบคอมใหม่ปัจจุบันถ้าไม่มีไม่ต้องประกอบคอมใหม่หรอกเคสที่คุณจะเลือกใช้มาประกอบคอมอ่ะ
ยังไม่มีช่องให้ใส่
90%ไม่มีไดรฟ์ optical แล้วนะปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่า
เออแต่ผมไม่ค่อยห่วงนะ แต่ผมแค่เซ็งว่าเคสปัจจุบันมีช่องใส่ฮาร์ดดิสก์แค่2ลูกเองอะ ที่เป็นฮาร์ดดิสก์ 3.5
น่าจะมีสัก8 ลูกอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ฮาร์ดดิสก์เยอะมากนะฮะนั่นแหละควรจะมีติดตัวไว้
อ่า
ประมาณนั้นเอง
ก็คือไปโหลดจากเว็บไซต์ของ Windows แล้วก็ทำใส่
ไม่ Microsoft เลย แล้วก็เขามีขั้นตอนทำอยู่แล้วทำไปซะ
อ๋อ อืม ก็เลือกเฉพาะเวอร์ชันที่ Win
ไม่เวลาทำอ่ะ ตัวนั้นอ่ะ อยู่ทุกเวอร์ชันเลย
อืม
มันเป็นทุกเวอร์ชันเลยครับทีนี้ตอนลงอ่ะ
อืมอืมอืม
มันขึ้นอยู่กับว่า key คุณอ่ะเป็นอะไรแล้วคุณเลือกอะไร
อ๋อ
เลือกให้ตรงกับ key
อ๋อ
ไม่ใช่ key คุณเป็น Windows Home แต่ตอนลงดันทะลึ่งไปลง Windows Pro
อืม
ใส่ key ไปไม่ได้อะพี่ใช่สิ คนละเวอร์ชัน
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชายทำติดกระเป๋าไว้หนึ่งใบ
ทำไมต้องผู้ชายวะผู้หญิงก็
คุณผู้ชายทำติดกระเป๋ากางเกงไว้หนึ่งอัน
ทำไม
ทำได้เนี่ยเสร็จแล้วเวลาไปเจอสาวๆที่ไหนแล้ว
โอ้ยไม่ ถ้าเป็นคนที่เป็นจริง ๆ หรือ geek จริงๆเขาไม่ทำแค่ตัวนี้
อ่า
เขาทำพวกที่เป็นแบบ Hiren Boot เลย
อ่าฮะอ่าอ่าอ่า
มันคือถ้ามันคือเมื่อก่อนเขาเรียกว่าเป็นแผ่นซีดีแบบซีดีเอิร์ด
ปัจจุบันนี้ก็ยังมีเหรอ Highland Boot เนี่ยอ๋อแต่ว่าก็ทำเป็นทำได
มี คือ Hiren Boot มันมีทุกอย่างอยู่ในนั้นเลยครับมีทุกเครื่องมือที่คุณแบบ
เออ ใช่ไดวง
เอาไว้
driver อยู่ในนั้นมีหมดเออ
กู้ทุกอย่างในชีวิตออกมานั่นแหละ
เออแล้วคุณก็จะเป็น
เอา โคตร geek
geek ขั้นแท้ geek ขั้นเทพ
ขณะแต่ไอ้ geek คนนั้นอะเวลาเพอเข้า Hiren Boot เสร็จต้องมานั่งเกาหัวนะ
กูจะเลือกตรงไหนดีวะ
ใช่ใช่กูต้องเลือกอะไรวะ กูรู้ก็ว่ามันมีอะไรแต่กูใช้ยังไงวะอะไรเงี้ย
เออ
เพราะว่าบางซอฟต์แวร์มันต้องใช้เป็น command
เอออย่าไปนั่งงงต่อหน้าสาวนะ
เฮ้ยเราก็แบบเออเธอออกไปกินอะไรก่อนก็ได้ เดี๋ยวเราต้องทำให้เมื่อก่อนทำบ่อย เมื่อก่อนทำบ่อย
ทำกับใคร
เยอะแยะเยอะแยะเออโด
เออ
เออคิดว่ามีชื่อเสียงนะทุกวันนี้เพราะอะไร
อ๋อ ก็ประมาณนั้นเนาะก็คือตั้งสติก่อน
จริงๆจริง
ถ้าเจอ
คือจอฟ้ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ขนาดนั้นสำหรับผมนะ
คือจริงๆเราอะถ้าเจอจอฟ้าเนี่ยเราไม่ค่อยหงุดหงิดกับว่าเราเจอจอฟ้าเราจะเปิดไม่ได้นะเราหงุดหงิดแค่ว่าจอฟ้ามาทำไมตอนนี้กูยังทำงานไม่เสร็จงานยังไม่ทันได้ save เลยอะไรเงี้ยเออ
อะไรประมาณนั้นแต่พอพูดถึงงานไม่ save ต้องบอกว่าปัจจุบันอย่างพวกงานอย่างชุด Microsoft Office อะไรมันมีระบบ
อ่า
Auto Save
อ่า
ก็ช่วยได้เยอะ
ใช่ก็อย่าไปปิดมันล่ะบางคนมันไปปิดไงเออ
ใช่ป่ะ ก็ใช่ ก็ใช่
นั่นแหละ
ก็อย่าไปปิดใช่ใช่
<laughs> ก็อย่าไปปิดมันมันบางฟังก์ชันที่มันเป็นประโยชน์ก็ให้มันเป็นไป
อย่าไปปิดอย่าไปปิด เออ นั่นแหละจอฟ้าไม่ใช่เรื่องใหญ่
อืม
เอาจริงๆผมว่าปัจจุบันเรื่องที่น่ากลัวกว่าสำหรับการใช้ Windows คือ ซึ่งตอนนี้ดังมากคือ ransomware
อ่าใช่
คือ
แต่ ransomware มันเกิดจากการใช้งานของตัวเราเองไม่ใช่เหรอ
ใช่ดิ
เออคือมันเป็นปัจจัยภายนอกกับปัจจัยภายในไง
ก็ จะบอกว่า
อย่าง Windows จอฟ้า
ผมก็บอกว่า จอฟ้าก็เป็นปัจจัยภายนอกนะ
ก็ใช่จอฟ้าเป็นปัจจัยภายนอกแต่ ransomware เป็นปัจจัยภายในเพราะว่า ransomware จะเข้ามาจู่โจมเราได้เกิดจากเราเปิดช่องให้เขามาเข้ามาจู่โจม
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราเปิดช่องแล้ว
ก็น่าสิ
มันคือปัจจัยภายนอกนั่นแหละ
เออ
คือมันมาในหลายรูปแบบ
อ๋อมันตั้งใจที่จะโจมตีเราอยู่แล้วอืมอื้ม
ใช่มันหาเหยื่ออยู่แล ว มันหาเหยื่ออยู่แล้ว ransomware เป็นเรื่องน่าปวดหัวกว่า
อืม อ่ะวันหลังเราคุย ransomware กัน
ก็พูดเนี่ยคุยแล้วเนี่ย
ฮะคุยแล้วเหรอจบแล้วเหรอ
จบแล้วนะ คือ ransomware จริงๆเป็นง่ายๆครับคือไวรัสเรียกค่าไถ่แหละ
เออใช่
ที่หลายคนเจอมีหลายรูปแบบมีแปลงไฟล์เป็นนู่นนี่นี่แล้วเปิดไม่ได้อะไร
ล่าสุดอะไรนะ ที่กามินเออใช่
Garmin โดนคือตอนนี้ คนที่พัฒนา ransomware ทั้งหลายก็ใช้คำว่าหลังจากเขาทดลองเอาผู้ใช้ทั่วไปเป็นหนูทดลองมาพักแล้วตอนนี้ก็ชัดเจนแล้วว่ามันทำงานยังไงก็เริ่มมุ่งเน้นไปเรื่องหาผลประโยชน์แล้วก็คือโจมตีบริษัทใหญ่ๆจริงๆก่อนหน้านี้
อืม อืม เอาไว้เรียกค่าไถ่เออชื่อมันก็ตรงอยู่แล้วเนาะ ransom
โดนเยอะอะของไทยเนี่ยโดนมาเยอะนะ
อืม
PEA
อืม
การไฟฟ้า
การไฟฟ้า
ส่วนภูมิภาคก็โดน ransomware เหมือนกันที่มีช่วงหนึ่งก็แบบไฟดับไปหลายที่หลายพื้นที่ก็โดน ransomware แต่ว่าคุณ
อืม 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 แต่อันนั้นน่ากลัวเกินไปนะคือระบบสาธารณูปโภคที่
ไม่แต่คุณเข้าใจว่าอันนี้เป็นการทดสอบเลยว่าบริษัทคุณอะหรือระบบคอมพิวเตอร์ของคุณอะ
อืม
มี redundant ที่ดีหรือเปล่า
อื
คือระบบ redundant คือสำหรับคนที่ไม่ได้เรียน
ม
IT ก็คือระบบสำรองเขาว่าระบบสำรองเนี่ยคือเขาบอกเลยนะว่าปกติเขา
อืม
replace กันเขาไม่ได้ replace แค่ part นะเขา replace คือแทนที่ทั้งระบบเลยนะ
ใช่
คือสมมุติว่า
แล้วต้องไม่อยู่ที่เดียวกันด้วย
ใช่สมมุติคุณจัดซื้อระบ
อืม
network จากการ network 2ระบบแล้วกัน
อืม
ปกติเขาก็2 ต่อ 1หมายความว่าส่วนใหญ่นะที่เห็นเจอกันก็คือถ้าคุณทำ2ระบบคุณต้องมี redundant 1ระบบเสมอแต่ถ้าเกิดรวยหน่อยก็1 ต่อ 1ได้ไม่ว่ากันอะไรเงี้ยหมายว่าที่เขาต้องทำอย่างเงี้ยเขาไม่ต้องการแค่ ransomware หรอกเกิดฮาร์ดแวร์มาระเบิด
เกิดภัยพิบัติเกิดนู่นเกิดนี่อืม
อะไรก็ได้เขาจะสามารถมีระบบที่เหมือนกัน 100% ซอฟต์แวร์เหมือนตั้งต้นเหมือนกัน 100% เปิดใช้งานและแทนที่ระบบเก่าได้เลย
ได้ทันทีเขาเรียก DR site
นั่นแหละซึ่งมันเป็นระบบที่ปกติอย่างผมว่า
อืม
PEA ก็น่าจะมีแหละแต่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมตอนนั้นหลายวันเหมือนกัน
อืม อืม
<laughs> ของ Garmin ผมก็เชื่อว่ามีไม่งั้นเขาก็ไม่ recovery กลับมาเร็วขนาดนี้ของ Garmin เนี่ยผมเชื่อเลยว่าเขาน่าจะเอาระบบ
ใช่
redundant ตัวนั้นมาใช้ด้วยซ้ำเพราะว่า
อืม
พอผ่านไปประมาณ2วันมั้งระบบไม่วันกว่าเขากลับมาใช้งานได้แต่กลับมาใช้ได้เฉพาะบางฟังก์ชัน
ต้องอัปเดต อืม
ซึ่งบางฟังก์ชันถ้าเกิดไปเจาะกันจริงเหมือนกับระบบเก่าที่ยังไม่ถูกอัปเดตระบบอ่ะเพราะนั้น
ใช่ใช่
เรื่องของเขาเรียกฟีเจอร์มันก็เลยยังไม่ keep up เท่ากับตัวเวอร์ชันใหม่ๆประมาณนี้
อืม อืมวันนี้ก็จาก blue screen ไปจนถึง ransomware
Blue screen ผมว่าปัจจุบันมันไม่ได้น่ากลัวแล้วเพราะว่าเราอยู่กับมันมานาน <laughs> อยู่กับมัน20 ปี
เคยชินนะ
<laughs> เพราะ
blue screen เกิดมาพร้อม
บางคนดีใจนะ เจอสักที
เอาเป็นว่า
ผมเนี่ย
เราก็เคยรู้สึกนะเวลาใช้อยู่ที่ออฟฟิศอยู่ดีๆเจออ้าวโหคิดถึงจังเลยไม่เจอมาซะนาน
เหมือนเจอเพื่อนเก่าอ่ะ
ไปเหมือนเจอเพื่อนเก่าเสร็จแล้วทำไงก็
เหมือนเจอเพื่อนเก่าอ่ะ
restart ไปดิ
ฮัลโหลเหมือนแบบเหมือนเพื่อนคิดถึงก็แบบฮัลโหลเฮ้ย say hi
อืม
แล้วก็
ตอนที่ใช้ notebook อ่ะส่วนมากจะเจอ blue screen เยอะกว่า
โอ้เหรอ
PC
คือตั้งแต่อันยิงถ้านับ blue screen ล่าสุดที่น้ำหวานจับเนี่ย
อืม
ตั้งแต่ผมใช้ Windows 10 มา Windows 10 อายุ 5 ปีแล้วนะเผื่อใครไม่รู้นะครับ
อืม
นี่คือ blue screen ไม่ถึงครั้งที่ 5 ของผมกับ
อ
Windows 10 เพราะฉะนั้นผมใช้งานหนักนะ
ื ม
ผมถึงบอกว่าผมค่อนข้างชอบ Windows 10 มากๆผมก็ได้ค่อนข้างแปลกใจว่าทำไมหลายคนถึงบ่นว่า
อืมอืม
Windows 10 มีปัญหานู่นนี่นั่นแหละครับอัปเดตผม
เพราะว่าเขาใช้เถื่อนไง
ไม่ผมว่าบางคนใช้แท้แต่อาจจะเป็นเรื่องของข้อแม้ของฮาร์ดแวร์
อืม อืมกับซอฟต์แวร์ที่เขาใช้งาน
อันนี้ผมเดานะ ใช่ใช่บางคนอาจจะยังหวงกับ
อืม
ซอฟต์แวร์เวอร์ชันเก่าหรือฮาร์ดแวร์เวอร์ชันเก่าบางตัวแล้วนำมาใช้หรือเปล่า
อ๋ออ่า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 
อัน นี้นี้คาดเดาเองล้วนๆเลยนะ
มันก็หลายปัจจัยเนาะอืม
แต่ก็นั่นแหละสำหรับผม blue screen ปัจจุบันผมว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่แล้วก็เข้าใจง่ายกว่าแต่ก่อนเยอะมากๆครับ เข้าใจง่ายกว่าแต่ก่อนเยอะมากๆโค้ดมันไม่ได้ซับซ้อนเหมือนสมัยก่อนอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตัว Windows เองก็มีตัวที่เป็นตัวเครื่องมือวิเคราะห์ปัญหาได้ดีอยู่แล้วนะ
อืม ใช่ใช่ใช่
ปัจจุบันนี้ Windows ปัจจุบันต้องบอกให้เครื่องมือมาค่อนข้างเยอะ แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าก็ Windows ก็ยัง Windows ก็คือหาไม่เจอใช้ยาก อย่างล่าสุดMicrosoft เขาออกเนี่ย Windows File Recovery มาให้
ค่ะ
เป็นซอฟต์แวร์กู้ข้อมูลโหทุกคนดีใจมากเลยแล้วมันกู้ข้อมูลที่แบบดีมากเลยนะ กู้เข้าแบบเอาว่าทำ low level ก็ยังพอจะกู้ได้เลยคิดดูแล้วกันแต่พอเปิดใช้ทุกคนงง
โอ้โห
เพราะเป็น command
เป็น Windows นะ
ใช่ คือซอฟต์แวร์เป็น Windows แต่พอ double click แล้วอ่ะ
แต่ทำเป็น command
ขึ้นเป็น CMD จอดำๆแล้วก็ใส่
อ้าว
command คือแต่ command มันไม่ได้ยาก เพราะว่าที่บอกไม่ยากเพราะว่ามันมีบอกอยู่แล้วให้ slash อะไรทำอะไร
อ่า
แต่แบบแค่แบบ
มึงก็ทำปุ่มมาให้หน่อยไม่ได้หรือไง
แหม เออมึงก็ทำ UI มันหน่อย
เออ
ชิบเป่ง มันจะ command ขนาดนี้เลยเหรอวะ อะไรเงี้ย โอเคโอเคฟรี
อ่า
อาจจะไม่อยากเสียค่า UI UX ประมาณนั้นนะครับ
อ่ะ EP นี้ก็เลยกลายเป็น EP แบบว่า รำลึกถึงอดีต
ใช่
เออ
ผมตั้งชื่อ EP นี้เลยไหม
ได้ได้ได้
Blue screen ที่คิดถึง
เห็นไหมเราตั้งว่าอะไรรู้ป่ะ blue screen เพื่อนรัก
Blue screen เป็นเพื่อนรัก ประมาณนั้นนะฮะอ่ะ
เออ
ก็วันนี้คิดว่า EP นี้คุยกันสบายๆแล้วกัน มาเล่าเรื่องอดีต ปัจจุบันหลาย ๆ เรื่องนะครับ ถึงแม้หัวจั่วจะเริ่มเป็นเรื่องของ blue screen แต่ว่าเนื้อหาจริงๆหลายคนก็ฟังแล้วมี ransomware มี Windows Mac นู่นนี่นั่น จริง ๆ ก็ถ้าถามผมนะ คุณจะใช้ OS อะไรไม่ใช่ปัญหา ตราบใดที่คุณรู้ว่าคุณใช้มันเพื่ออะไร ใช้ทำอะไร แล้วมันตอบสนองคุณได้ Windows Mac Linux whatever ที่คุณนึกออก ผมว่ามันดีทุกตัวขึ้นอยู่กับว่ามันตอบสนองการใช้งานคุณได้หรือเปล่า อย่าฝืน เช่น บางคนคุ้นชินกับ iMovie มาตลอดชีวิต
อืม
แล้วแบบ
อยากเอา iMovie มาใช้บน Windows
มันไม่มีคือไม่มี ไม่ต้องหาตัวตายตัวแทน ไม่มีคือไม่มี ถ้าคุณพร้อมเรียนรู้ใหม่ก็อีกเรื่องหนึ่งคุณจะมาแบบซอฟต์แวร์ตัวไหนก็ได้อะไรเงี้ยนึกออกปะ มันไม่มีคือไม่มีนึกออกใช่ไหม ไม่ต้องขิงกันให้เสียเวลาบางคนแบบใช้ Linux โอ้ Linux อย่างนี้อ่ะแต่ถามว่า Linux ทำมีไอ้นี่ไหมมีเนี่ยก็ไม่มีหรือถ้ามีก็ยุ่งยากมากๆก็มันก็ไม่ตอบโจทย์สำหรับบางคนใช่ป่ะ ก็แค่นั้นเองนะครับ สำหรับผมทุก OS ดีตราบใดที่มันทำงานได้และส่งงานให้เราได้ทำเงินให้เราได้คือดีทั้งหมดฮะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
What the fact?